โอ้โหผุดขึ้นมาอย่างกับเจ้าสมุทรอย่างกับอควาแมนนะครับ อยู่ในเกมที่มีชื่อว่า A Difficult Game About Climbing นะครับ หรือว่า ความยากของเกมเกี่ยวกับการปีนนะครับผมโอเค ซึ่งอยากจะบอกเลยว่ามันเป็นเกมที่เลียนแบบกับมนุษย์ไหนะครับคุณผู้ชมเคยดูไหมมันจะเป็นแบบว่าคนที่ติดอยู่ในไหที่ใช้ค้อนแล้วก็งัดดึงตัวขึ้นไปครับ อันนี้ก็คือเกมประเภทเดียวกันนะฮะ แต่ว่าเราจะต้องปีนขึ้นไปบนจุดสูงสุด ซึ่งเล่นยังไงก่อนไม่สอนอะไรเลยมาถึงก็เข้าเกมมาถึงก็ให้กูปีนเลยเหรอ เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยว ยังปีนไม่เป็นเลย มันคลิกซ้ายเพื่อมืออันนี้ แล้วคลิกขวาเพื่อโอ้ โหนารูโฮโต โอ้โหแล้วปีนด้วยมือเปล่าสุดยอดมันนักปีนเขาชั้นเจ้า มันนักปีนเขาชั้นเยี่ยมเลยนี่ว่าเอาว่ะลุยกันเลยแล้วกันนะฮะผมอยากจะให้ดูอะไรสักอย่างหนึ่งนะดูกด ESC คุณผู้ชมไอ้นี่ <laughs> ถ้าเกิดกดออกเกมนี่คือกูไม่มีสิทธิ์ออกเกมเลยเหรอคือถ้ากดออกเกมก็คือเท่ากับแบบว่า rage quit นะฮะแบบว่าโกรธแล้วออกเลยครับ คือสำหรับแบบหัวร้อนอะไรเงี้ยแม่งจะว่าผมหัวร้อนว่างั้นเถอะโอ้โธ่เอ้ยใครจะไปหัวร้อนวะมาดิ มาลุยกันเลยนะฮะคุณผู้ชม ลุยดูความเซียนเอางี้ดูความเซียนแล้วกันนะครับโอ้โหว่าเราจะสามารถปีนขึ้นไปได้ถึงไหนกันนะครับเดี๋ยวขอจับมือนี้ก่อนมือซ้ายมือซ้ายมือซ้ายเพื่อนหยุดหยุดหยุดเพื่อนหยุดเพื่อนหยุดแล้วก็มือขวา สุดยอดโอ้โหดูการแตะสลับมือครับกันเกิดขึ้นโอ้โหเฮ้ยไอ้นี่มันหมุนได้ด้วยอะไรกันนี่อะไรกันนี่เดี๋ยว แล้วหมุนมันต้องหมุนไปไหนวะข้างบนเหรอมันจะหมุนทำบ้าอะไรล่ะเอ้ย จริงจริงของจริงของจริงโอเคมันต้องจับหินที่เป็นแบบอย่างนี้ฮะ โอ้โหมันชิวจัดชิวจริง รู้สึกว่าถ้าหินเป็นสีเขียวมันจะเป็นแบบหินซอกกราวอะครับแบบหินลื่นอะไรอย่างงี้นะฮะโอ้ดูเหมือนจะปีนไม่ได้โอเคเราขึ้นมานี้ เฮ้ยโถขึ้นไปยืนข้างบนกันไม่ได้ไงวะมึงเป็นบ้าอะไรเนี่ยเดี๋ยวนะมันอึ๊บ อึ๊บดิ โอ้ยังไงวะมันขึ้นไปยังไงอ่ะเดี๋ยวมันต้องแรงมันต้องมีการส่งตัวเกิดขึ้นนะครับฮึบ ฮึบ ฮึบฮึบไม่ได้ไม่ได้เมาส์กูพังแน่เลยผมว่าเล่นเกมนี้เมาส์ผมระเบิดแน่เลยคุณผู้ชมแย่แล้ววะมันข้ามขั้นไม่ได้แน่เลยฮะเดี๋ยวขอลองหน่อยนะฮะคุณผู้ชม เอาละวันนี้สหายเอ้ยจ้า ไอเวนเอ้ยว่ายน้ำว่ายน้ำดูวิธีว่ายน้ำซะก่อนเป็นไงว่ายน้ำแบบว่า ออกมาเต้นออกมาเต้นเด็ดขาดลีลาไปเลยปีนดูความเซียนเอานี้ดูการปีนแล้วกันดู step ก่อนนะครับก่อนจะว่าผมว่าเล่นเกมไม่เก่งต้องดู step ผมด้วยนะครับเอาล่ะฮึบโอเคเดี๋ยวมันต้องโยกอ๋อเป็นแล้วมันต้องโยกอุ้ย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 มีลื่นมีลื่นด้วย มีแบบว่าถ้าโยกแรงเกินเราก็จะตกลงไปนะฮะ โอ้ my god สมจริง นี่คือเกมแบบ Game of the Year จริงครับ of the Year ปีนี้เลย สมจริงเป็นความสมจริงคือแบบว่าให้เต็มร้อยเลยฮะ อุ้ยอุ้ยเกือบลื่น เกือบลื่นจริง อันนี้เกือบลื่นจริง โอเค โอเค แล้วถังนี่มีไว้ทำไมวะคุณผู้ชม มันจะโอ๊ยโอ๊ยถังลื่นเหรอ จริงปะเนี่ย ไม่ลื่นหรอกโอ้โธ่เออ อึ๊บ โอ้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 ยไม่ได้ไม่ได้ว่ะไม่ได้ไม่ได้จริงไม่ได้จริง จับพุ่มไม้ไม่เป็นไรใช่ไหม จับพุ่มไม้เป็นไรใช่หรือเปล่า ดูกำลังแขนนะก่อนฮะ ผมว่าคนนี้คือนักปีนเขาทีมชาติจริงกำลังแขนนี่คือแบบว่าแน่นตับเลย โอ้แต่หินนี่มันเป็นหินเขียวเลย ไปไงดีอะ เดี๋ยวนะมันต้องจับมือนี้โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยจ้าจ้าตัวละครมีการร้องได้แบบโอ้ อย่าทำผมเลยพี่ เฮ้ยจ้าโอ้โหดูเป็นไงโอ้ปวดมือตามเลยครับ กดเมาส์แล้วแบบเกร็งมือตามไปเลยอะปวดมือเลยอะไม้นี่ปีนได้แน่นอนหรือเปล่า เดี๋ยวขอลองจับดู ลองขอแบบผมจับผมทัชหน่อย เฮ้ยได้จริงได้จริง เฮ้ยได้กัน โอ้ โอ้ ทำไมจับไม้ไม่ได้ หรือว่ามันลื่นเพราะ อ๋อจับได้แต่จับหนาไม่ได้เหรอ หรือเปล่า ไม่รู้ แต่ว่า ลุย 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 ลุยฮึบ โอ้ โอ้ โอเค เอานะ วันเดือนปี ก็ จุย ทำไงดีอะ โอ้เดี๋ยวแป๊บนึงนะฮะพักข้อมือก่อน โอ้โหคนเล่นในชีวิตจริงคือปวดข้อมือจริงอันนี้ คือแบบว่าค่อนข้างที่จะปวดข้อมือเลยอะ โอ้ my god คืออะไรล่ะ ไอ้หนุ่มปีนขึ้นไป ทำได้ ไอ้โล้น เองทำได้อยู่แล้วว่ะ สหาย เราเล่นเกมกันมากี่เกมแล้ว ฮะ ถึงมึงจะไม่เกี่ยวข้องกับกู แต่กูเล่นเกมมาเยอะ กูปัด โอ้ย ใครจะไปยอมแพ้ ให้กับ เกมกระจอกพัด เฮ้ย โอ้ โอ้ ฮึบโอ้ ว เกือบรนเฮ้ยเฮ้ยมันยากจริงว่ะ โอเค ความยากระดับอะไรก็ไม่รู้นะฮะเฮ้ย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 โอ้ยโอ้โห ทำไงดี ผมว่าเราอาจจะแบบว่าขึ้นเร็วได้หรือเปล่า นี่ไง นี่ไง ใช่ไหม อึ๊บอึ๊บโอ้ถ้าจับสองมือผมว่าได้อยู่ เฮ้ย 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 เฮ้ยดิ เออ อุ้ยมันปวดมือจริงว่ะเดี๋ยวนะ วัดไม่ได้ ไม่ได้ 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 ไม่ได้จริง ไม่ได้จริง ทำไงดี ทำไงดี หินมันแบบว่าลื่นปลื้สอะ เฮ้ย เฮ้ยไม่ได้ว่ะทำไงดีเฮ้ยผมไปต่อไม่ได้ผมไม่สามารถว่ะผมอยากจะยอมแพ้ที่นี่แต่ว่าคุณย่าเคยพูดเอาไว้ บอกว่าถ้าปีนไม่ได้ ก็ไปตายซะจับ ของแค่นี้กับภูเขานี้ มันจุดเริ่มต้นเขาแค่นี้มันทำอะไร สุดยอดฮีโร่หัวโล้นอยากไซตามะไม่ได้เหรอดูเฮ้ยของจริงมา เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย สุดยอดลื่นไหมเนี่ยลื่นไหมเนี่ยลื่นลื่นจริงด้วยว่ะลื่นจริงด้วยว่ะเดี๋ยวนะมันต้องแบบฮึบโอเคจับ อึบ เอ๊ะ เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะเฮ้ยจ้า ฮึบ เฮ้ยจะมือขวาลื่นทำไมแล้วแม่งเอ้ยมันแบบว่าอืดๆอ่ะ ฮึบเฮ้ย เฮ้ย ฮะ อย่าแล้วโอ้โอ้โอ้โหดูคล่องจัดมา โคตรตึงฮึบเขาคิชกูดเขาคิชกูดจริงอันนี้ นี่ดูเหมือน step การปีนเขาคิชกูดผมเคยพิชิตมาแล้วฮะโดยมือเปล่าเหมือนกันอันนี้กูโม้ คุยโวไปเรื่อยนะครับโอ้โหขึ้นมาถึงแล้วว่ะเอาเรื่องเอาเรื่องแล้วไงอ่ะเดี๋ยวนะมันลูกศรมันชี้ลงนี่คืออะไรอ่ะแล้วกูทำอะไร ฮึบดูกล้ามเนื้อซะก่อนออกกำลังกายด้วยแบบว่าแขนเดียวนะฮะโอ้โหสุดยอดแชงคูดโอ้โหเดี๋ยวแล้วเราทำไงอ่ะเดี๋ยวนะมันชี้ลงอ่ะต้องลงไปเหรอ เฮ้ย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 โอเคผมเห็นแล้วผมเห็นแล้ว ผมเห็นแล้ว เหมือนมันชี้ลงจริงโอเค เฮ้ยใจ ไอ้โอ้โห แม่งเอ้ย ลงมาถึงข้างล่างเลย โอ้โหอุตส่าห์ปีนมาตั้งไกล โอเคต้องไปทางเดิม โอ้มันยากมากเลยเนี่ย สุดยอดแห่งความยากจริงครับ จับก่อนจับก่อนจับก่อนดีมากดีดีดีเอาละมึง เรียบร้อยโอ้โห my god อ้าว ว่ายน้ำแม่งเลย การว่ายน้ำโอ้โหแล้วมันปวดข้อมือจริงปวดยันแบบคนเล่นในเกมเลยครับคุณผู้ชมผมปวดข้อมือเลยอะแบบกำเมาส์แน่นไม่เคยแบบว่าเล่นเกมอะไร แล้วกำเมาส์แน่นขนาดนี้มาก่อนปวดข้อมือเลยฮะเดี๋ยวขออนุญาตเริ่มต้นใหม่ ไม่มีอะไรยากเกินหรอกเอาจริงถ้าเกิดเราแบบว่าตั้งใจเล่นนะฮะ แบบผมเป็นต้นดูไว้นะครับ นี่คือบททดสอบชีวิตเลยนะฮะว่า เวลามีอะไรในชีวิตนะครับไม่เป็นอย่างที่คิด ก็อย่าได้ท้อนะครับสามารถที่จะเดินต่อไปได้ โดยที่ว่าใช้ จิตใจ และความกล้าหาญและเมาส์หนึ่งอันนะครับ ที่จริงไม่เมาส์ไม่เกี่ยวนะอุ้ยโหดูมันจะเซียนขนาดนั้นได้ไงวะเฮ้ยจุ๊บโอ้โหเป็นไงเป็นไงเป็นไงล่ะเป็นไงคุณผู้ชมเริ่มอึ้งขึ้นมาแล้วว่าเฮ้ยพี่เก่งจังวะพี่นัทโอ้โห แน่นอนฮะ ที่จริงแล้วไม่ได้พูดอะไรเลยครับคุณผู้ชมเอ้ย โอ้เอาละ เอาละ เอาบัตรครับ เฮ้ยเอาบาตะ โอ้ยแม่งเอ้ยนิดเดียวนิดเดียวนิดเดียว นิดเดียว แม่งเอ้ยลื่นลื่นมันลื่นจังวะ ปวดข้อมือมากอ่ะ นึงนะครับ ผมขอแบบว่าใช้มือซ้ายกดเอาไว้ตอนนี้แล้วก็แบบว่าผมปล่อยมือขวาก่อนหูปวดข้อมือมากปวดข้อมือจริงข้อมือจะบวมมาได้เล่นอย่างเงี้ย หูมันยิ่งกว่าแบบเกม FPS เกมยิงที่เคยเล่นอีกครับคุณผู้ชมนึกออกไหมว่ามันแบบ มันแบบว่าลุ้นระทึกทุกนาทีมันต้องเก่งข้อมือเก่งทุกอย่าง เกือบไปแล้วกูเก่งข้อมือเก่งทุกอย่างนะครับที่แบบว่ามีในชีวิตนี้โอเค โอเคค่อยๆสหายเราชิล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  โอเคชิล ยังชิลอยู่ ฮึบชิล ชิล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 เกาะไว้เกาะไว้มันพุ่มไม้นะเว้ยเพื่อนมึงจะทำอะไร ไอ้โล้น มึงเกาะดีๆสิ เกาะรถดีมากโล้นโอ้โห มึงอย่าลืมว่ามึงเป็นใครมึงคือไซตามะนะเพื่อนโอ้ my โอ้ my เย้ สบาย ถ้าเราไม่ใช่อารมณ์สักอย่างอะนะเราก็จะแบบว่าฟันฝ่าทุกอย่างไปได้ด้วยตัวเองนะฮะดูไว้ซะก่อน มือกูลื่นอย่างเงี้ยอย่านะอย่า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  เลยพักข้อมืออีกทีนึงโอ้โหต้องพักบ่อยๆแล้วปวดมือจัด เอาละฮึบ ฮึบเฮ้ย ฮึบ เอาเลยโอเค บทตรงนู้นจะง่ายก็ง่ายจะยากก็ยากเว้ยเฮ้ยเกมนี้เฮ้ย โอเคเหวี่ยงตัวนิดนึงนะฮะเอาละ มาถึงจุดตรงนี้แล้วคุณผู้ชม โอเคป้ายมันบอกเราเหมือนเดิมนะโอ้ยเดี๋ยวขึ้นมาก่อนขึ้นมาก่อนขึ้นมาก่อน ป้ายมันชี้ว่า คุณต้องไปทางนั้นได้เลยเดี๋ยวแป๊บนึงนะดูเฮ้ย เฮ้ย โอ้ยดู step โดนใจจริงแบบว่าหัวใจโดนเธอ step อะไรแล้ว เธอกุ๊กกิ๊กอะไรวะ เออไงฮะค่อยๆก่อนเดี๋ยวกูอยู่ตรงไหนเนี่ย เดี๋ยวแบบว่า กูจะบอกนะต้องโดดข้ามไปอ่ะเดี๋ยวใช่วะ เหมือนจะใช่แน่เลยครับคุณผู้ชม ผมว่า มีความเป็นไปได้โอ้โหชัดเจน ข้างล่างนี่คือแบบว่าไม่น่าไปแล้วฮะต้องแบบว่าขึ้นจริง โอเค เอาละอึบอึบเอาละมือเอ้ยตรงนี้แหละเรื่องสยองได้เริ่มต้นขึ้นณจุดแห่งนี้นะฮะ ผม ได้เดินทางมาถึงตรงเชิงผาที่เขาบอกว่ายังไงก็ตายนะฮะเราจะรอดไหม เฮ้ยก็ ว้าว โอ้ยยา โม่วาดิกาเกือบไปแล้ว โอเคระวังลื่นกระดูกมันลื่นแน่นอน นะฮะเอาละตรงนี้ผมว่าเราต้องขึ้นไปจุดสูงสุดก่อนแน่ๆ เพราะไม่งั้นน่าจะเหวี่ยงบ่ถึงนะฮะโอเคขออนุญาต อย่าเพิ่ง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 นะค่อยๆค่อยๆก่อนโอเคมือซ้ายเกาะ เย็บ มึงว่า มันไม่น่าถึงแน่เลยว่ะ มันดูเหมือนจะไม่ถึงเลยครับ เฮ้ยนั่นไงผมว่าแล้ว คือมันทำยังไงอะตรงนี้มันยากมากเลยอะคือมันยื่นมือปกติไปได้เลยหรือเปล่าวะ ลองดูสิเฮ้ย โอ้โหไม่ได้ว่ะไม่ได้หรอกลองดูลองดูเอาลองดู แม่งอ่ะ บอกแล้วว่า มันไม่ยากแล้วเกมเนี้ยพอมาถึงจุดหนึ่งได้อะฮะคุณผู้ชมเชื่อไหม เชื่อหรือเปล่าเดี๋ยวแป๊บนึงขอเล็งก่อน ไม่ได้จับป้ายโอเควัน เดือน ปี วู้ฮู้ แต่ตรงนี้แหละครับ เอาไงดีคุณผู้ชม เราจะสามารถ เหวี่ยงตัวเองไปถึงหรอวะ ก็บ่แน่หรอก โอเคผมมาถึงแล้วเอาละยังไงต่อคุณผู้ชม มันจะทำไงถึงจะเหวี่ยงไปถึงวะ นี่เหรอ ฮึบอุ้ยได้แล้ว อู้ มันต้องแบบว่าสูงจริงเลยอ่ะ โอ้โห เดี๋ยวแล้วทำไงต่อ ฮึบ อุ้ย ขึ้นไปยังไงอ่ะ ขึ้นไปไง ขึ้นไปไง อุตส่าห์ขึ้นมาได้แล้วแล้วไงต่อ โอเค เดี๋ยวนะ มันต้องมีทางเราต้องค่อยๆคิดครับ ต้องค่อยๆคิดโอเค โหลนใจเย็น มือนายต้องแบบว่าโอเคนะ เอาละ เฮ้ยไม่ได้ ทำไงดีทำไงดี เอ๊บ ไม่ถึงแน่นอนยังไงก็ไม่ถึงมันติดหินนี่ด้วยเนี่ยเอาออกไปดิ ไอ้เปรต ไม่ได้ หรือว่า ไต่นี้เหรอ โอ้โหใช่เลย โอเคถ้างั้นจะค่อยๆนะผมจะไม่โยกตัวเองนะฮะผมจะ ค่อยๆสัมผัส อย่างนุ่มนวล อึ๊บ โอเค โอ้โหนี้ อึ๊บโอ้ เสียวโอ้ยรอดเย้ เย้ เย้ เออ เออ เออเหนื่อยเหนื่อยดี โอเคปีนต้นไม้ โอ้ โอ้ยพี่ชาย โอ้เฮ้ยเฮ้ยไม่จริง ถึงแล้ว แม่งเอ้ย อุ้ยจะรอดไหมเนี่ยเดี๋ยวนะ ยังไงเนี่ย ตรงมุมนี้ว่าที่ผมจับเมื่อกี้ เอานะ เอาละอึ๊บ แน่นๆเลยโอเคโอเคค่อยๆค่อยๆตรงนี้เราต้องแบบว่า ค่อยๆนะครับอย่า แบบว่าโยกตัวเยอะไม่งั้นมันจะลื่นนะฮะโอเคโอ้มันแรงมือมันสุดยอดเลยว่ะหมอนี่ เฮ้ยแม่งเอ้ย กูปีนมาตั้งไกลไอ้ห่าเอ้ย โอ้โหเริ่มใหม่เลยครับ โอ้ยเหนื่อยเหนื่อยจังเลยว่ะโอ้ยให้โอกาสแก้ตัวอีก 1-2 รอบอะ โอเค เดี๋ยวนึงนะฮะ เล็ง ยิง โอเค ชิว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 พอทำได้ทีนึงแล้วก็ทำได้เรื่อยมาใหม่ครับตรงนี้ มันจะต้องแบบว่าค่อยๆนะฮะยำเกรง ยำคะแนงหมูกรอบ ขึ้นไปอย่าโอเคเดี๋ยวจับก่อนจับก่อนจับก่อนมันต้องแบบว่า ขึ้นไป โอเค เอาละทีนี้ก็ แม่ ไม่เล่นแล้ว